Großer Tag.
บีกับแฟนนะคะคุยกันนะ ว่าเดี๋ยวจะเอาตู้เย็นนะคะเข้าไปแทนที่ตรงแก้วนะคะแล้วก็จะเอาแก้วเนี่ยค่ะเอามาไว้ ตรงนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้มันมีปลั๊กไฟนะจ๊ะเพื่อนๆโอ้ยแฟนบีนะทำไว้แบบอย่างแน่นหนาเลยนะ <laughs> ต้องย้ายนะคะ ตู้เย็นนะคะเสร็จแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้แฟนบีนะคะทำตู้ตรงนั้นนะคะให้เสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวบีจะมาทำอาหารเช้านะคะให้คุณสามีก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกไปทำงานกันนะคะข้างนอกค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะบีก็อยู่ที่บ้านลูกชายจ้ะเพื่อนๆแฟนบีนะคะมาทำธุระนะมาหาลูกชาย สั่งของไว้นะคะมาเอานาฬิกา <laughs> อันนี้หมาลูกชายพอลี่ พอลี่ <laughs> ตัวใหญ่มาก ก็เมียก็เมียปัว <laughs> เพื่อนทักทายกันนะคะจาก เฮเกิลแบก <laughs> ประเทศออสเตรียวันนี้นะคะบีก็มา เอ่อ ทานอาหารนะคะบนภูเขานะเพื่อนๆตอนนี้วิวสวยมากร้านอาหารนี้นะคะก็จะอยู่บนเขานะคะเดี๋ยวบีจะ เอ่อ เอาวิว เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะ วันนี้เป็นวันแม่นะคะของออสเตรียนะ นี่ นี่นะคะ ร้านอาหารก็จะแบบว่า สามารถทานข้างในก็ได้ทานข้างนอกก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นวิวสวยมาก นะเพื่อนๆ ร้านอาหารนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงเอ่อ ใกล้ๆบ้านบีเลยนะ ตรงสเตอร์ซิงนะคะนี่ วิว โอ้ยวิวสวยเนาะเพื่อนเนาะ บ้านบีก็อยู่ข้างล่างตรงนั้น <laughs> นะคะ ฮัลโหล
Wo sind wir zu Hause? Dort drin.
Ja, da, ich glaube ja da. Hm?
Da.
Hm? <laughs>
Wir sehen es nicht von uns.
Nicht, da ist weit, nicht, nicht weit.
Ja, ich sag, wir können das Haus nicht sehen von uns, oder?
Schon.
Schon. Da muss man das Haus auch sehen von da.
Schon. Hm.
Da ist die große Halle.
Aha.
Oh, was weiß ich, muss ich mir nochmal von unten anschauen.
Hm. Sucht man äh, Boot, äh, Kirche von den Sterzing. มาจ้า ตอนนี้ก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ บีสั่งน้ำ น้ำองุ่นนะ แฟนสั่งเบียร์ ที่รักมาโพสหน่อย
Bei uns
อือฮึ
Bier stoßt nur mit Bier zusammen.
อ่ะส้นนิดมิด
Nicht mit Wein, nicht mit Alkoholfrei. Und alkoholfrei stößt mit niemand zusammen.
เมื่อกี้ที่เราไปบ้านลูกชายนะ เราไปเอา นาฬิกาอันนี้นะคะ นาฬิกานี้แฟนสั่งมา แฟนบอกว่า แปดสิบยูโร เออเป็นนาฬิกาที่แบบวัด เอ่อ เขาเรียกอะไร ความดัน วัดหัวใจ วัดการเต้นอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ แฟนบีนะอายุเยอะนะ นางก็เลยแบบว่าซื้อมาวัดความดันตัวเองนะคะ <laughs> แล้วก็สามารถโทรศัพท์ได้ด้วยอะไรได้ด้วย คือมันก็ เอ่อ ไฮเทคนะคะ ลูกชายก็ทำให้ ตอนนี้นะคะ บีก็สั่งอาหารไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่ว่าเรารออาหารเนาะ ระหว่างที่รออาหาร บีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมวิวนะ นี่นะคะ สามารถที่จะทานอาหารข้างนอกได้ ช่วงนี้เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นหน้าหนาวเขาก็ทานข้างในนะคะ แต่พอเป็นเอ่อ หน้าร้อนนะคะ สามารถที่จะทานข้างนอกได้นะคะ อันนี้ก็โต๊ะนะ เอาไว้ให้ลูกค้านะคะ ที่แรกก็ตั้งใจว่าจะมากินแค่กาแฟนะคะ วันนี้มันเป็นวันเอ่อวันแม่นะคะ ของออสเตรียนะคะ หรือที่นี่เขาจะเรียกว่า Muttertag นะคะ เพื่อนๆ พวกเราก็พากันออกนอกบ้านนะ ตั้งแต่เช้า ที่แรกก็คิดว่าแฟนจะไปทำงาน ลืมไปว่ามันเป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยนะคะ พากันเอ่อออกไปหาลูกชายค่ะ แฟนบีก็ไปเอ่อเอานาฬิกานะคะ ได้นาฬิกามาลูกชายก็ตั้งให้นะคะ ตั้งค่าตั้งอะไรให้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยพวกเราก็เลยพากันเดินทางกลับนะคะ สวยไหมเพื่อนๆ สวยมากนะ นี่นะคะ โยฮัน ไอซินเกอร์เฮาส์นะคะ นี่เป็นร้านอาหารนะคะ อันนี้ร้านอาหารอยู่ข้างบน ตรงนี้มันเป็นยอดเขานะเพื่อนๆ มันมองเห็นแบบว่า เอ่อ วิวนะคะ แต่ว่าเมืองที่บีอยู่ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ คนก็ เอ่อ ไม่ค่อยเยอะ ถ้าจะรู้ก็รู้จาก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ คนในพื้นที่นะคะ คนต่างถิ่นก็ไม่ค่อยได้มานะคะ คราวที่แล้วนะบีไปตรงข้างหลังเนาะ เดี๋ยวบีจะพาไปนะคะ เพราะว่าร้านอาหารเขามัน มัน มันทะลุกันได้เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวฝั่งนู้นนะคะ ยังเย็นอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ อากาศหนาว แล้วก็วันนี้ลมแรงด้วยนะ คิดว่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงลมนี่แหละ ลมพัดแรงมากนะคะ ตรงนี้เนาะ เดินผ่านตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปดู วิวนะคะ เพื่อน มีโต๊ะด้วยนะ สำหรับทานอาหารนะคะ นี่จ้ะ ตรงนี้มันมีบันไดลงด้วยนะ เราจะพาเดินลงบันไดนะคะ คือเขาเปิดไว้ให้สำหรับเอ่อ ลูกค้านะคะ ชมวิวนะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> เราคงจะเป็นลูกค้าคนแรกที่แบบว่า เดินมานะ ทะลุ ทางนี้เลย อือหือ จริงๆด้วย <laughs> นี่นะคะ สวยมาก บีเดินทะลุมาตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ ดูซิว่ามันจะไปโผล่ตรงไหน อากาศเย็นนะคะ ลมแรงมากยังหนาวอยู่เลย อืม มันทะลุกันได้ค่ะ คือเขาก็เปิดให้เราเนาะ เดินนะคะ มีเดินรอบนึงเลยนะเนี่ย มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะ <laughs> ถ้านั่งอย่างนี้นะคะ ถ้าอากาศหนาวๆอย่างนี้ไปนั่งตากแดดอาจจะอุ่นนะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังรออาหารค่ะ บีสั่งชนิดเส้นนะคะ ส่วนแฟนก็สั่งเอ่อ อีกอย่างหนึ่ง นะคะ ไปจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> เพื่อนๆคะบีสั่งชนิดเส้นนะคะ หมูทอดนะ กับสลัดนะคะ ปกติมันจะเป็นสลัดมันฝรั่ง แต่ว่าบีอ่ะไม่ชอบกินมันฝรั่งนะคะ ก็เลยขอเขาเป็นแบบสลัดผักนะ ส่วนแฟนบีนี่น่ากินมากเลย คานูเดิน อันนี้เป็น ขนมปังนะคะ ที่เขาปั้นเป็นก้อนๆ แล้วก็เอาไปต้มนะคะ แล้วก็จะมี ช่วยออเดอร์
Mhm.
อ่าฮะโอเค อือฮึ
Schweinebraten.
มันก็คือ หมูนะคะ หมูต้ม แล้วก็มี กะหล่ำปีนะคะ <laughs> มาใส่จ้ะ มาเพื่อนๆ ทำไมไม่มีไอ้นี่ล่ะ อะไรวะ
Okay.
อืม อะไรนะ เอ่อ assist mit Marmelade นะ อะไรนะ
Da ist normal nicht dabei.
แม่ อาโซ่เหรอ เพื่อนๆ อันนี้คือขนมนะคะ ที่เราสั่งมานะ อ้าว จัดการ <laughs> เป็น ขนมนะคะที่มีซอสวานิลา ขอบคุณค่ะ อืม วานิเลียซอสเซอร์ Machst du? Dürfen.
Mhm.
<laughs> รับที่ไหนล่ะ จะไปที่ไหน กินอิ่มแล้วนะคะ ที่รัก Wie viel kostet das?
Was?
เอ่อ
fünfundfünfzig Euro.
Fünfundfünfzig ห้าสิบห้ายูโรจ้า ดอกไม้จ้ะเพื่อนๆ
zweitausend Baht.
อือฮึ สองพันบาท หนา Fünfzig
Ja?
Fünfunddreißig
fünfunddreißig jetzt.
โอเค
Naja.
เยอะๆ เฟสเตชันเยอะประมาณสองพันบาท สองพันบาทไทย ข้าวสามจาน เฮ้ย ไปเพื่อนๆเรานะคะ วันนี้พาเพื่อนๆออกมาเที่ยวข้างนอก ชอบไหมบรรยากาศแบบนี้ ที่แรกอะบีชวนแฟนบีไปเอ่อ พอยเส้นสไตล์บวกนะคะ แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันแม่ไงเพื่อนๆ ใครๆเขา ก็
Sehr, sehr schön, sehr schön, sehr schön.
ยอ ใครๆเขาก็พาแม่มาร้านอาหารไง แฟนบีก็เลยไม่ไปนะคะ เพราะว่าตรงนู้นน่ะมันมีร้านอาหารด้วยจ้ะเพื่อนๆ เอาละจ้า วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมวิวเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ มันคือบรรยากาศที่สวยงามมากๆ ร่มรื่นนะคะ ช่วงนี้นะ เรากำลังจะเดินทางนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ
Na, da gehen die Wanderer,
อ่า
geben was hin zum Lesen und zum Tauschen.
อ่า อ่าฮะ
Sind eigene Leute wieder die Wanderer, weißt du.
อ่าฮะ คนที่นี่นะคะ เขาชอบเดินป่านะ เพราะว่าอากาศที่นี่ดีนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าร้อนนะ ก็จะมีคนมาถีบจักรยานนะคะ มาเดินป่ากันนะคะ เพราะว่าอากาศมันดีค่ะเพื่อนๆ มัน
Stössing!
มันไม่ร้อนเนาะ เหมือนบ้านเราเนาะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ มองจากภูเขามาเห็นวิวแบบว่าทั่วเลยนะ สวย มากๆนะคะ เอาละจ้ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เอาละจ้าไปละจ้าสวัสดี Auf Wiedersehen Hallo Schatzi
สวัสดีครับ
อ่า <laughs> ไปละจ้า ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.